นับเป็นข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวหลังจากที่มีข่าวว่าพุทธอภิวรรณองค์พระบารมีซึ่งเป็นโลโก้รายการทุบโต๊ะข่าวได้ลาออกจากช่องอมรินทร์ทีวีสิ้นสุดการทำงานในวันที่ 31 ธันวาคมเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายด้านจิตดีศรีดีหรือว่าคุณจิตดีผู้ประกาศข่าวของช่องอมรินทร์ทีวีซึ่งทำงานคู่กับพุทธอภิวรรณมาในรายการทุบโต๊ะข่าวได้ออกมาโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวถึงพุทธอภิวรรณหลังมีข่าวเจ้าตัวขอลาออกจากช่องโดยระบุว่าเกือบ 8 ปีที่พี่ทุ่มเทใจกายและมันสมองทำรายการทั้งฝ่าฟันอุปสรรคมุ่งมั่นบุกเบิกร่วมทุกข์ร่วมสุขเศร้าร้องไห้น้อยใจรักโกรธโมโหเครียดกดดันตื่นเต้นเบื่อท้อเห็นใจอดทนหลากหลายความรู้สึกแต่เราก็ผ่านมาได้จนคนรู้จักรายการทุบโต๊ะข่าวจนวันนี้สู่ศักราชใหม่ 2566 การตัดสินใจของพี่ทำให้หนูใจหายไม่เป็นไรค่ะพักกายให้สบายใจนะคะใช้พลังมาเยอะแล้วชาร์จแบตชีวิตให้ตัวเองเพราะชีวิตต้องดำเนินต่อไปน้องคนนี้จดจำทุกอย่างที่พี่เคี่ยวเข็นและภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างพี่ในหลายๆช่วงเวลาหลากหลายสถานการณ์แต่ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปอย่างไรน้องคนนี้ไม่เคยลืมพี่เป็นคนที่ให้โอกาสทำให้คนรู้จักจิตดีก็เพราะวาจาสิทธิ์ของพี่นะคะรักพี่เสมอเจี๊ยบจิตดีศรีดี 31 ธันวาคม 2565 สวัสดีปีใหม่ 2566 ปีกระต่ายทองกระโดดโลดเต้น #จิตดีศรีดี #ทุบโต๊ะข่าว #พุทธอภิวรรณรักเสมอสวัสดีปี 2566 ขณะเดียวกันก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ชื่อว่าคุณอ้วนเล่าเรื่องผีก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าช่อง 7 ขาดแน่นอนเพราะเขาจะเอามาฟาดกับพิธีกรช่อง 3 อย่าลืมนะคะทีมช่อง 7 ตอนนี้ย้ายมาจากช่อง 3 ฉะนั้นแล้วไม่มีทางเลยที่ช่อง 3 จะทุ่มเงินมหาศาลเอาพุทธะมาทำข่าวค่ำเพราะละครเขายังมีส่วนช่อง 7 รายการข่าวมีเรตติ้งคือข่าวเช้าแต่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ตั้งแต่พี่สรยุทธ์มานั่งอ่านข่าวช่วงเที่ยงกรรชัยคือที่ 1พออ่านข่าวเที่ยงก็ตอกฝาลงต่อด้วยโหนกระแสซึ่งทุบสถิติเรตติ้งสูงสุดมาแล้วช่วงเย็นบวกช่วงค่ำก็ต้องอมรินทร์หรือไทยรัฐชนะแล้วถ้ามีใครต้องการดึงตัวพุทธะไปก็บอกได้เลยว่าช่อง 7 แน่นอนค่ะสำหรับรายได้ของพุทธอภิวรรณสามารถทำรายได้มากขนาดไหนทางด้านสำนักข่าวอิสราก็เคยรายงานเอาไว้โดยมีการประเมินการในปี 2562 คุณพุทธอภิวรรณก่อตั้งบริษัทได้ปีเดียวมีรายได้ถึง 74 ล้านบาทเศษฟันกำไรสุทธิกว่า 16 ล้านบาทเลยทีเดียว
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ